สวัสดีค่ะพี่ๆ วันนี้มาพบกับ Mitsubishi Triton กันนะคะ ตัวนี้จะเป็น 2.4 GT ค่ะ ปี 2019 นะคะ สีส้ม สียอดนิยม สีหายากมากๆเลยนะ เดี๋ยวแจ้งก่อนนะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นพัดนะคะ แต่ว่าจะโหลดเตี้ยมานิดหน่อยนะคะ ขับมันมากๆเลยนะ ตัวนี้เป็นมาพร้อมกับเกียร์ 6 สปีดนะคะ เป็นแบบ Push Start พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันค่ะ Cruise Control นะคะ ระบบ Cruise Control Airbag ABS ค่ะ หน้าจอจะเป็นแบบ LCD Touch Screen นะคะ Air Digital ด้วย มาพร้อมกับเบาะหนังใหม่เอี่ยมมากๆเลย ดูสิภายในคือสภาพดีมากๆเลยนะคะ อยากให้พี่ๆมาดูรถทดลองขับ สามารถนัดเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์กวางเข้ามาก็ได้นะคะ เดี๋ยวกวางส่ง location ให้นะ ดอกเบี้ยก็เริ่มต้นที่ 2.79 นะคะ แล้วก็โปรโมชั่นเดือนนี้นะคะ จองออนไลน์ลดไปเลยอีก 10,000 บาทนะคะ พิกัดก็จะอยู่ตรงศรีนครินทร์30 นะคะ บริษัท J Motor Trade ค่ะ ขอบคุณนะคะ ทักมาขอรูปเพิ่มเติมได้นะ ขอบคุณค่ะ